ยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ เบิ่งแม่ออกเพิ่นสิรังสรรค์อิหยังให้ลูกชายกับพ่อเพิ่นกินมื้อนี้โอ้ ปลาหยังล่ะปลาอีสบ ปลาตัวใหญ่เลยครับบู๊ย อือ โอ้เพิ่น เฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ โอ้ โอ้ยไข่ไข่พี่น้องไข่ปลา สุดยอดเลยว่ะ อือเพิ่นเอาอิหยังที่ใส่ไปนำเนาะนี่เนาะ ปลาสองตัวเพิ่นเอาไว้ตัวหนึ่งเพิ่นเฮ็ดกินตัวหนึ่ง เพิ่นเฮ็ดกินเป็นอิหยังล่ะเนี่ย นึ่งหยังล่ะนี่ ไอ้ยะนึ่งข้าวเหนียว โอ้หม้อเพิ่นก็ได้หม้อใหญ่ครับ อืมปลาไข่ครับ ไข่ปลาด้วยเลยอืม แน่นอนขนาดเลย เพิ่นนึ่ง นึ่งปลาให้ลูกชายกับพ่อเพิ่นบ่นี่วะ เอาเอามะขามใส่น้ำมันจั่งสิส้ม เอาซ่านเพิ่นนึ่งปลาเฮาไว้ ปลูกพริกหน้าบ้านก่อน จะย้ายพริกต้นนี้ที่อยู่กระถางนะครับ เอาลงไปดิน อยู่กระถาง เสือลงไปดินนี่นะขุดใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยมูลสัตว์ปุ๋ยขี้งัวนะขุดหลุมเอา พวกเปลือกกล้วย ฮองพื้นนำนะมาเว้าแล้วก็ย้ายต้นพริก ซักหอมบน งัดขึ้นเลย <laughs> ปลูกมันตัว ดินกบซะเลยตัวแม่นบ่ครับ ย้ายพริกลงดินเลย เออ ขั่วพริกบาด ใส่เกลือตัวจังหอม ใส่เกลือไปสอดหนึ่ง คุเล่คุเล่คุเล่ อืมหอมๆเลยพริก ตำพริก สุดยอดเลยตำพริก หอมแนว โอ้ซิกเนเจอร์เพิ่น ปลาแดก นี่ เธอตำแจ่วปลาแดกให้ผัวกับลูกเธอกินมาเลย เรียบร้อยแจ่วปลาแดกเพิ่น อืมอายหวนเลย ผักอีตู่ นี่เธอนึ่งปลา ให้สามีเธอกับลูกกินมาเลย แจ่วปลาแดกพร้อม สองเมนูเด้ จักอิหยังอันนี้ก็ได้ ต้มซุป เตรียมพร้อมแล้วโบ พร้อมเสิร์ฟโบ นึ่งปลากระสุกแล้วเฮ้ย พร้อมเสิร์ฟ อืมฮ้อนๆเลยบัด ผัก หอมผักอีตู่ขนาด โอ้ฮ้อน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  ไข่ปลา สุดยอดเลยว่ะ สุกสุกแล้ว อื้อหือ ปลาเป็นโตเลยโบกให้บาท เรียบร้อย น้ำเน่าบีบใส่น้ำเด้อมันจังสิแซ่บ เสิร์ฟปลา ปลา ปลากับผักมาก่อน มา อืม แจ่ว กับต้มส้ม บ่มีไผกินเลยวะกินเองก็ได้วะ ออกกินนะนะโบนะ สุดยอดเลย มาบอกแล้วลงมือ เขาไม่ อืม เจ้าปลาแดกแซ่บขนาดพวก ไข่ปลาด้วยลูก กับลูกโดดใจด้วย